มาดูผักคื่นฉ่ายที่เพาะไว้แนวร่มนะคะ หลังจากหยอดเมล็ดเรียบร้อยแล้วก็จะปิดถุงไว้แบบนี้ หลังจากเมล็ดงอกนะคะ ได้สักประมาณ 3-4 วัน ก็เอามาออกแสง รับแสงแบบนี้เลยนะคะ เปิดถุงพลาสติกออก นี่เอาออกมารับแสงเมื่อคืนนะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้ เอาออกมารับแสงแดดทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวพอโตกลางใบอีกจักหน่อยก็เริ่มจะเอาลงลอยน้ำ อันนี้เอาลอยน้ำใน กระมังยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ใบเริ่มมาแล้ว เดี๋ยววันนี้รอปุ๋ยอยู่ถ้าได้ปุ๋ยมาก็จะใส่ พอเราปลูกโตไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ นี่ แม่ใหญ่บ้านสวนก็ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าที่สวนช่วงนี้ ถ้าเป็นผักสวนครัวจะเน้นผักคื่นฉ่าย นะคะ ถามว่ากี่วันแล้วเนี่ยจำไม่ได้ เพราะว่า ปลูกตลอด เพาะเอาไว้ตลอด เพราะว่าเราอยากได้ ผักให้มีผักต่อเนื่องน่ะ คือทั้งกินทั้งขายนะคะ ก็จะปลูกไว้เป็นรุ่นๆนี่ อันนี้พอเอาไว้รุ่นนี้รุ่นหนึ่ง อันนี้ใส่ถ้วย ใส่ถ้วยก็โอเคนะคะ ถ้าไม่ได้ใส่ถ้วยก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนเราปลูกใส่ถ้วย แต่ปัจจุบันเนี่ย หันมาลองทดลองปลูกแบบไม่ใช้ถ้วยแล้วนะคะ การปลูกผักคื่นฉ่ายที่สวนนะคะ จะเน้นปลูกผักคื่นฉ่ายไว้กินแล้วก็เลี้ยงสัตว์ แล้วก็ เอาไว้ขายในท้องถิ่นนะคะ แนะนำว่าถ้าใครจะปลูกก็ลองศึกษาดีๆนะคะ ถ้าท้องถิ่นของตัวเองไม่ต้องการก็ไม่น่าปลูกเยอะ แต่ถ้าท้องถิ่นของตัวเองมีความจำเป็นต้องใช้ผักคื่นฉ่าย เช่น ร้านค้า ตลาดอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองหันมาปลูกลองดู แต่ถ้าสำรวจดูถ้าคิดอยากจะปลูกค้าปลูกขายนะ ถ้าตลาดไม่ต้องการก็อย่าไปปลูกเลยนะคะ ไม่มีประโยชน์นะ ปลูกผักตามที่ท้องถิ่นเขาต้องการดีกว่า นะคะ แต่ที่นี่ในชุมชนของเรามีความจำเป็นใช้ผักคื่นฉ่าย แนวร้านอาหาร ในตลาดทั่วไปนะคะ แม่ใหญ่เอกบ้านสวนก็เลยหันมาปลูกผักคื่นฉ่ายจำนวนหนึ่งเอาไว้เยอะกว่าผักอย่างอื่น อย่างพวกนี้ก็ อันนี้กวางตุ้งดอกก็ปลูกไว้กินนะคะ ก็จะเน้นผักคื่นฉ่ายไว้เยอะๆ สลัดมีหมดแหละนะคะ โน่น อันนี้ให้ดูภาพรวมๆนะคะ อันนี้เมื่อเช้าเอาออกไป เนื่องจากว่าถี่เกินไป ตรงนี้เราจะเอามาปลูกหอมบัว นะ ต่อไป หอมบัวจะแพงนะคะ กับผักหอมป้อม นี่ผักชีผักหอมป้อมผักชีไทยเนี่ย อันนี้เราปลูกไว้กินนะคะ อย่างนี้ผักบุ้งนะคะ ก็ปลูกไว้กิน ถ้าเยอะก็แบ่งออกจำหน่ายบ้าง ถ้าเกิดมีใครสนใจ นี่ ก็ลองดู ปลูกลองดูนะคะ เดี๋ยวมาพามาชมต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือเคยปลูกไว้ตั้งแต่ตอนโน้น หน้าฝนปีที่แล้วนะคะ ก็กินใบไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ต้นเดียวในถ้วย นะคะ ก็เหลือไว้ดูสองต้นนี้แหละนะคะ นี่ รากเยอะแต่เราก็ตัดออกเรื่อยๆนะ ถ้าไม่ตัดเขาจะเน่าเพราะรากเขาหมดอายุได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เด็ดกินใบนะคะ มันจะต้นใหญ่เป็นพิเศษ กินจนกว่าโน่นแหละ เอาไว้ดูด้วย จนกว่าเขาจะหมดอายุ จนกว่าออกดอกไปนั่นแหละนะคะ เนี่ย ต้นใหญ่มากจริงๆนะ ใหญ่กว่าเพื่อน ใหญ่เป็นพิเศษเลย นี่ ช่องว่างที่เหลือ หลุมที่เหลือข้างล่าง ก็มีต้นเล็กก็ต้นเล็กมาใส่ อันนี้ชุดนี้พร้อมเก็บแล้วนะคะ เราก็จะย้ายไป ใส่น้ำเปล่านะคะ ไปเลี้ยงในน้ำเปล่า เดี๋ยวจะพาไปดูที่เลี้ยงในน้ำเปล่าไว้รอ เพราะว่า จะได้เอาออกแล้วนะคะ อันนี้คือผักคื่นฉ่ายที่เราเก็บมาแล้วจะพักไว้นะคะ สังเกตดูน้ำจะใสๆ นี่ พักไว้นี้ประมาณ1คืน2คืนนะคะ ผักอาจจะงอๆสักหน่อยนะคะ โค้งๆงอๆตามรูปทรงนะคะ เดี๋ยวให้ดูนี่ น้ำจะใสเลยนะคะ นี่เก็บไว้แช่น้ำบางครั้งก็1คืน2คืน นะคะ ก็จะเอาออก ส่งลูกค้าได้นะคะ แบบเนี้ย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ จะยกมาทั้งแผงเลย เนี่ย ถ้ายกมาเคลื่อนที่เขาอาจจะโค้งๆงอๆสักหน่อยนะคะ เพราะผักสวยเกินไปเนี่ย น้ำจะใสมากเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม สำหรับใครที่อยากจะปลูกก็ลองเรียนรู้ไปนะคะ เรื่อยๆนะคะ วันนี้แม่ใหญ่บ้านสวนขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ